เพชรบูรณ์ สลามอะลัยกุม เราอยู่ที่ร้าน Cup Craft นะฮะร้านกาแฟ specialty มาป้ายยาเพื่อให้เขารับบิตคอยน์นี่เจ้าของนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไง อันนี้กระเป๋าตังค์ที่ของเคียมใช้ Street Wallet ของผมเป็น Bling Wallet กด Receive กดสแกนจำนวนเงิน ครับ พิมพ์เป็นไทย สี่ร้อยยี่สิบ เราสามารถใช้เป็นแบบ
บาทได้
แบบบาทได้ หรือถ้า advance ขึ้นไปอีกใช้ซาโตชิอ่าไปละ
เปลี่ยนสกุลได้อ่า หรือจะเข้าไป
เงินก้อนแรกที่เป็นบิตคอยน์ที่ร้าน Cup Craft มีบิตคอยน์ใช้ยัง <laughs> บิตคอยน์แลกกาแฟของคออเมริกาโน่นาซาอุ้งพลาดแล้วกินอันนี้ก่อนนะอันนี้อร่อยนะกินแบบลื่นมาก